ทำ ขนม ขนมปังชีสค่ะ แล้วก็น้องชายหนูโมแต่กินไส้กรอกค่ะ บรู๊คลินหยุด บรู๊คลินเดี๋ยวไม่มีไส้กรอก
อ่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ อันนี้มีอะไรคะ
ไส้กรอก ชีส ไข่แดง ไข่ขาว นม ขนมปัง ไข่แดง และจะ mix เลยค่ะ
อ่า แล้วใส่นมผู้เล่นใส่นม ให้ทายว่าหกหรือไม่ พูดหกหรือไม่
ไม่
นานอ่ะพี่บีคนต่อค่ะ
โอเค ต่อไปจะเป็นไข่แดง
อืม
ต่อไปจะเป็นไข่แดง We almost done.
อืม
We almost done. ขนมคิงคอง หนึ่งสองสาม
อ่า คนบีน่าขาน้องชายกินแต่ไส้กรอก ดูหน้าสิ
มามี่มามี่ใส่ ใส่น้ำตาลแล้วค่ะ
ใส่น้ำตาล